กรอบเลสทองคำแท้ 96.5% กับงานลงยาสุโขทัยที่ลูกค้าเน้นความวิจิตรบรรจงแบบไม่ซ้ำกับใคร โดยเน้นสีลงยา น้ำเงินและสีแดงรายละเอียดทุกจุดสรรสร้างในสไตล์แบบไทยแท้ เน้น detail ลายเปลวเพลิงและฉลุลงยา ซึ่งลูกค้าเลือกที่จะลงยาที่ตัวเลสใหม่ด้วยเป็นลงยาเทคนิคแบบเย็น และในส่วนของกรอบจะเป็นลงยาแบบร้อนที่เน้นโทนสีน้ำเงินและสีแดงเป็นหลักค่ะ เรามาเริ่มจากตรงมุมกันเลยนะคะ เน้นเกลียวประกบตัว detail เดินเส้นตามแนวกรอบเลสเน้นหน้ากลางลายเปลวเพลิงเพื่อเล่น detail ของตัวหน้าองค์พระให้ดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะ ตรงขอบมีเกลียวคู่ประกบที่ด้านหน้าอีก แถมยังมีเม็ดไข่ปลาประกบเพิ่ม detail ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ลายนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถบูชาได้แบบไม่ต้องอายเลยค่ะ ตัวสันเน้นการแกะลายล่องลึก เก็บขอบเป็นงานชิ้นเดียวแบบไร้รอยต่อ แม้จะเป็นทองคำ 96.5 ลูกค้าบอกว่าจัดเต็มได้เลยครับ งานสวยๆแบบนี้ใช้น้ำหนักทองเยอะมากๆเลยค่ะ อยู่ที่การสร้างสรรค์และผลงานที่ช่างจินตนาการ และ detail ที่ลูกค้า request มาว่าอยากได้อารมณ์ประมาณนี้ต่อออกแบบจัดให้เต็มที่กับงานสุโขทัยลงยาทองแท้ 96.5 สนใจสั่งทำกดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาเราผ่านช่องทาง Facebook หรือ LINE ยืนหนึ่งด้านงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักศิริคลองหลวงค่ะ